ต่อไป เป็นการอธิบาย ธรรมวิภาค ปัญจกะคือหมวดห้า ในหัวข้อ พละคือธรรมเป็นกำลังห้าอย่างห้าประการด้วยกัน พละห้าหรือบางครั้ง ก็เรียกว่าอินทรีย์ห้าแต่ว่าใช้คนละความหมาย เดี๋ยวจะอธิบาย ครั้งเนี้ย เป็นทั้งพละและเป็นอินทรีย์ พร้อมๆกันเลย พละ คือกำลัง ของธรรมธรรมเนี้ยมีมีกำลังมาก กำลังมากที่ทำให้คนนั้น บรรลุเป็นพระโสดาสกทาอนาคาและพระอรหันต์ จึงชื่อว่าเป็นผู้มีกำลังมาก คือคุณธรรมหรือสภาวธรรม นะครับ ที่เราเห็นนะครับเป็นตัวเจตสิกล้วนๆ แต่เจตสิกกลุ่มนี้ เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม จึงมีกำลังมากเป็นตัวผลักดันให้เกิดมรรคผลนิพพาน ฌานอภิญญา คือเป็นเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดผลักดันนะ ให้จิต ที่เป็นโสดาสกทาอนาคาเกิดขึ้น พระอรหันต์เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลักดันผลักดันให้เกิด มรรคผลนิพพานฌานอภิญญา ก็คือ พละห้า เพราะฉะนั้นพละห้าจึงเป็นธรรมที่มีกำลัง เป็นชื่อของ เจตสิกธรรมห้าดวง ที่หนึ่งครับคือหนึ่งศรัทธา เป็นศรัทธาเจตสิกในสภาวธรรมนะครับ ที่เป็นสภาวธรรมล้วนๆแต่ กลับกลายเป็นคุณธรรม จากสภาวธรรมเป็นคุณธรรมของบุคคล ถ้าใครปกติมันมีอยู่แล้วในธรรมชาติของ ของกุศลจิต แต่ดึงเอาธรรมชาติที่อยู่ในกุศลจิตธรรมดาธรรมดานั้นขึ้นให้มันเป็น มหคตะ เป็นความยิ่งใหญ่จนทำให้เกิดได้ฌานสมาบัติ จากมหคตะก็ทำให้ยิ่งใหญ่ขึ้นจนเกิด เหนือโลกคือโลกุตระ ก็คือด้วยคุณธรรมห้าประการเขาจึงเรียกว่าพละ กำลัง เพราะฉะนั้นทำห้าทำห้าอย่างนี้จึงเป็นประดุจดัง ของวิเศษ ประดุจดังอาวุธวิเศษ ที่ประหัตประหารกิเลส ได้อย่างสิ้นเชิงเลยห้าอย่างเพราะฉะนั้นห้าอย่างนี้จึงมีความสำคัญนะศรัทธาความเชื่อ ความเชื่อ ความเลื่อมใส ความเชื่อหรือความตกลงใจเชื่อเนี่ยมันเป็น ก่อให้เกิดว่าคนเราถ้าเชื่อสักอย่างหนึ่งเชื่อที่จะทำอย่างเงี้ย มันก็มุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นความเชื่อในกลุ่มนี้จึงเป็นบันไดขั้นแรก เพราะคนนี้เขาเห็นพระพอพระเจ้า ใครก็ตามครับเห็นพระพุทธเจ้าแม้กระทั่งปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเราพูดถึงยกเคสของพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าขึ้นมาพูด ตอนแรกไม่เชื่อ พอพระเจ้าทรงแสดงว่าเฮ้ยท่านคำว่าเราตถาคต เธอจงนั่งนั่งลงเถิดเราตถาคตจะแสดงธรรมให้ฟังเนี่ย คำว่าเราตถาคตเนี่ยเคยเธอเคยได้ยินได้ฟังมาในกาลก่อนไหม พอคนฟังฉุกคิดขึ้นมาแล้วเออไม่เคยได้ยินได้ฟังก่อนความเชื่อเกิดเลย เพราะฉะนั้นความเชื่อจึงเป็นเหตุให้เขานั่งฟังธรรม นะครับ
คือเราตถาตถาคตนี่หมายถึงว่าอะไรนะแปลว่าอะไร
ก็แปลว่าพระผู้เป็นเอง
อืม
พระผู้เป็นอย่างนี้คือมันเป็นคำ เป็นสรรพนาม
กำลังแทนแทน
แทนที่พระพุทธองค์ทรงเรียกตนเองว่าอย่างนั้น นะพระผู้เป็นเช่นนั้นเอง คือซึ่งว่าเรียกว่าเป็นเนมิติกนาม พระนามที่เกิดตอนที่ตรัสรู้แล้ว
คือไม่มีคำนี้อยู่ในโลกมาก่อน
ไม่มีอยู่ ไม่มีคำอยู่นี้ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ครับ
พอฟังปั๊บคนก็เออ นะครับก็เลยศรัทธาเลื่อมใสเมื่อได้ยินคำว่าตถาคต แค่ยินศรัทธาเลื่อมใสแล้ว พอศรัทธาเลื่อมใสนั่นเรียกความเชื่อ ก็มีกำลังแล้ว มีกำลังที่ทำให้ ธรรมะตัวที่สองเกิดขึ้น เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ธรรมะตัวที่สองคือความเพียร ความเพียรที่ว่าจะพยายามประคับประคองใจความเพียรตัวนี้ใช้คำว่าประคับประคอง ประคับประคองใจของตนเองเนี่ย ให้อยู่ กับการฟังอยู่กับเรื่องนั้นๆนะครับอยู่กับเรื่องนั้นๆก็คือฟัง เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อฟังเมื่อวิริยะเกิดขึ้น เป็นจากที่วิริยะเป็นเจตสิกทั่วๆไปก็มาเป็นวิริยะพละ นะครับเป็นวิริยะที่มีกำลังประคับประคองประคับประคองศรัทธา คือประคับประคองจิตของตนเองให้มีศรัทธาในเรื่องที่จะฟังต่อไป เพื่อจะทำเรื่องที่ตนเองจะต้องฟังให้จบ ให้จบ เรื่องนี้ พระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์สามารถทำได้เลย เหมือนยกตัวอย่างเช่น นะครับเหมือนไอ้ พ่อสองพ่อสามีของท่านของนางวิสาขา พ่อสามีของท่าน วิสาขาคือมิคาลมามิมิคาลเศรษฐี ท่านมิคาลเศรษฐีเนี่ยไม่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้านะครับ ไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสเลยไม่ไม่สนใจด้วย แต่จำเป็นจะต้องให้นางวิสาขานิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉัน มาฉัน ไม่อยากเห็นด้วยมิคาลเศรษฐี นางวิสาขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพ่อพ่อก็กั้น เสื่อลำแพน เอาเสื่อลำแพนกั้น เหมือนกั้นห้องอ่ะ นะกั้นห้อง กั้นห้องแล้วก็กั้นเลยแล้วก็นางวิสาขาทำบุญตรงนี้เพราะพ่อพ่อสามีอยู่ฝั่งนี้ กั้นห้องเอาม่านกั้นเรียบร้อย กั้นอย่างหนาทึบเลย คือห้องเก็บเสียงกะว่าไม่ได้ยินเสียงใดๆเลย
โอ้โห
ไม่อยากเห็นไงไม่อยากเห็นไม่อยากไม่อยากได้ยิน แต่ใครก็ตามนะครับ ถ้าพระพุทธเจ้าเจาะจงทำให้เสียงปรากฏ ปรากฏครับ พระเจ้าบรรยายแสดงธรรมให้นางวิสาขาฟัง แต่เสียงทะลุมาเข้าห้องมิคารเศรษฐี มิคารเศรษฐีเอามืออุดหูก็แล้ว ทำยังไงก็แล้วแต่เสียงก็ยังดังก้อง เห็นไหม ทั้งทั้งที่ไม่ได้ศรัทธาเลยแต่พอฟังมันเอ๊ะ มันเกิดเอ๊ะขึ้นมา มันหนีไม่พ้นไงเอามืออุดหูเอาอะไรอุดหูก็เรียบร้อยแล้วแต่เสียงก็ได้เข้าตลอดเวลาก็เลยเกิดความศรัทธา เนี่ยศรัทธามันเกิดแล้ว <laughs> ว่าเราทำทุกอย่างแล้วเรายังได้ยินอีก เราตั้งใจฟังหน่อยสิ ศรัทธาเกิดพอศรัทธาเกิดก็ วิริยะศรัทธาพละเกิดมีกำลังมากพอศรัทธามีกำลังมากมันก็เลยกำจัดตัวอื่นหมดเลย กำจัดความไม่ศรัทธา ที่จะเคยศรัทธาในลัทธิศาสนาชีเปลือยเนี่ย ไม่ไม่ศรัทธาแล้วมาหันศรัทธาผู้นี้แล้วแค่ฟังเสียง แล้วก็ ความเพียรก็ประคองจิตไว้ประคองศรัทธานั้นไว้ สติ ตัวที่สาม สติเมื่อประคองศรัทธาตัวเองใช้วิริยะความเพียรเป็นตัวพละนะครับเป็นตัวประคอง ประคองประคับประคอง ที่ศรัทธานั้นให้ดำเนินมาเป็นแถว เขาเรียกเป็นท่องแถวเดียวกัน นะครับเป็นท่องแถวเป็นธรรมะที่ที่เสมอกันเป็นท่องแถวเดียวกันเลย สติเจตสิก สติที่เป็นกุศลธรรม เกิดขึ้นกับมหากุศลธรรม ที่ถูก ศรัทธาวิริยะเป็นตัวหนุนนำก็เกิดสติเกิดขึ้นสติก็ทำหน้าที่เป็นพละ จากสติธรรมดาธรรมดาถ้าสติธรรมดา ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ครับ ต้องเป็นสติมีกำลังมากเขาเรียกว่าสติพละ สติที่มีกำลังมากเมื่อสติมีกำลังมากสติก็สามารถจับประเด็นธรรม ประเด็นคำ ประเด็นธรรมนะฮะประเด็นธรรม ธรรมะที่พระเจ้าบรรยาย กับคำ คำพูดที่พระเจ้าเอาทรงยกอุปมาอุปไมยต่างๆทั้งประเด็นธรรมและประเด็นของคำพูดภาษาพูด ก็จับ อีตอนจับนะครับมันก็เกิดการเขาเรียกว่า พิจารณาธรรม เกิดการพิจารณาธรรมอยู่ในตัวเพราะว่าตอนนั้นสมาธิมันเกิด สมาธิที่เรียกว่าความตั้งมั่น สมาธิตัวนี้มันก็เหมือนกับคีมเหล็กมหึมาเลย จับ บทความแห่งพระธรรมไว้ จับไปเลยเรื่องที่ตัวเองฟังอยู่ จิตมันก็จับได้ตลอดคือเอกคตาเจตสิกหรือสมาธิเนี่ย สมาธิในที่นี้ก็คือเอกคตาเจตสิกแต่ท่านใช้คำว่าสมาธิเพราะว่าสมาธิตอนนี้เป็นอุปจารสมาธิเป็นเริ่มแนบแน่นฟัง อันอื่นไม่เข้าเลย เสียงอื่นใดๆไม่เข้าเพราะว่าเป็นพุทธานุพุทธานุภาพพุทธานุภาพที่ทำให้ได้ยินเสียงแต่พระพุทธเจ้าอย่างเดียว เข้าใจนะพุทธานุภาพของพระพุทธองค์เนี่ยทำให้ได้ยินเสียงแต่พระพุทธองค์อย่างเดียว พระพุทธองค์ทรงเล่าภายหลังว่าใครจะหนีไปนอกฟ้าป่าหิมพานต์ก็ตามอยู่นอกฟ้าเลยอยู่นอกจักรวาลเลยแต่ถ้าพระพุทธเจ้าปรารถนาจะให้เขาได้ยิน เขาก็ได้ยิน เขาหนีไม่พ้น เพราะวิบากกรรมของเขามาถึงเนาะหนีไม่พ้นเพราะฉะนั้นสมาธิมันก็เกิดโดยธรรมชาติ เขาจึงเรียกว่าสมาธิว่าอุปจารสมาธิ เกิดโดยธรรมชาติตั้งมั่นในธรรมที่พระองค์ทรงแสดง เมื่อสมาธิเป็นพละตั้งมั่นมีกำลังมากแล้ว สมาธิก็ทำให้เกิด ปัญญา เพราะว่าเมื่อเมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ธรรมะก็เกิด ปัญญาก็เกิดปัญญาคือปัญญาเจตสิกปัญญินทรีย์เนี่ยหรือปัญญาภาละ ที่มีกำลังมาก เมื่อปัญญามีภาละมีกำลังมากก็จึงเหมือนกับพิจารณารอบรู้ไปหมด ในเนื้อความธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงแสดง นะเนื้อความแห่งพระธรรม กับความรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้ที่เรียกว่าปัญญาภาละจึงทำหน้าที่ประหารกิเลสมรรคจิตก็เกิดขึ้น คือโสดาปัตติมรรค ก็เกิดขึ้นในขณะที่ฟังธรรมนั้นของคนทุกๆคน คนทุกๆคนเมื่อ พละหรือพละทั้งห้ามีกำลังมาก พละนั้น พระพุทธองค์ก็ทรงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอินทรีย์ห้า พละห้าอินทรีย์ห้าอินทรีย์แปลว่าเป็นใหญ่ทำหน้าที่เหมือนกัน นะครับแต่แตกต่างกันนิดหนึ่งคือ พละกำลัง อินทรีย์เป็นใหญ่ คือทุกอย่างเป็นใหญ่ในตัวของมันเอง สัทธินทรีย์ศรัทธาเป็นใหญ่ในความเชื่อ ไม่มีอันอื่นมามีอิทธิพล ห้ามไม่ให้เชื่อไม่ได้ ไม่มีอิทธิพลใดๆเลยจะมาห้ามมาทำให้ใจไฟเฝ ความเชื่อในที่นี้ก็คือเชื่อในตถาคตโพธิศรัทธาเป็นเบื้องต้นเชื่อในผู้พูดนี้ว่าเป็นพระพุทธเจ้า เชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำที่ฟังนี้เรียกว่าเป็นพระธรรม เชื่อใน การกระทำของตัวเองว่าเป็นพระสงฆ์ต้องเชื่อตัวเองด้วยนะ เพราะว่าขณะที่ฟังธรรมเกิดขึ้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้องเกิดขึ้นในใจตัวเอง สงฆ์นี้เขาจึงเรียกว่าอริยสงฆ์ สงฆ์ที่เกิดจากคำว่าเป็นสาวก สาวกะหรือพระสงฆ์เนี่ยเป็นสาวกของพระศาสดาเพราะฉะนั้นผู้ฟังนั่นเองคือเป็นสาวก เขาก็เรียกว่าสงฆ์ จึงเกิดศรัทธา ที่เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า จากศรัทธาที่เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าจนตอนบรรลุธรรมเขาก็เรียกเรียกว่าเป็นศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวเรียกว่าอจลศรัทธา ศรัทธาที่เป็นอินทรีย์เป็นใหญ่ เรียกว่าอจลศรัทธา ก็ทำให้บุคคลนั้นบรรลุธรรม นี่คือลักษณะของอินทรีย์ห้าพละห้า ทำให้ บรรลุสู่จุดหมายปลายทาง ของสิ่งที่ คนคนนั้น เบื้องต้นไม่ได้หวัง แต่พอฟังไปฟังไปก็สำสำเร็จสำเร็จดังประสงค์ ดังหวัง ถึงไม่ได้หวังในเบื้องต้นไม่ได้หวังบรรลุเลยแต่ก็บรรลุ นะนี่คืออานุภาพแห่งพละห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ใน หัวข้อธรรมวิภาคพละคือธรรมเป็นกำลังห้าประการเนี่ย นับอยู่ใน นับหนึ่งอยู่ใน โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการนี้ก็คือ สติปัฏฐานสี่ อินทรีย์ห้าพละห้า นะครับนี่คืออินทรีย์ห้าและพละห้า ที่เกิดจากการ ฟังธรรม เกิดจากการปฏิบัติธรรมเพราะขณะที่ฟังธรรมก็เป็นการปฏิบัติอยู่แล้ว การปฏิบัติในที่นี้ก็คือการกำหนดฟังพระธรรมก็เป็นการฟังนะเป็นปริยัติตอนเข้าหูเนี่ยแต่การกำหนดเนื้อความของพระธรรมเป็นปฏิบัติ ผลแห่งการเข้าใจเข้าถึงพระธรรมนั้นก็เป็นปฏิเวท นะครับสำหรับหัวข้อพละคือธรรม ห้าประการหรืออินทรีย์ห้าประการ ก็จะขอยุติไว้ตนเพียงเท่านี้